เรียบร้อยนะหลังนี้ อันนี้อากลากอยู่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หัวหน้าเพิ่นลงแต่เช้าได้มื้อนี้ เอา
โอ้
ไหนได้เว้ยโอ้ปลาสูตรใหญ่อีกแล้ว
ใจโพด
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
โอ้มันนี่เปลี่ยนรสชาติเนาะ
โอ้โห
ต้มเนาะมันนี่เนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ต้มปลาสูตรใหญ่โอ้
ขักหลายขักหลาย
สุดยอดสุดยอดต้มยำแจ่ว
เอา กราบทักทายสวัสดีเพื่อนพี่น้อง สวัสดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะ ไปที่นี่เฮาก็จะไปหายามกลับนะทุกคน ที่เราใส่ไว้เมื่อวานนี่หั่นแหละ สิถึงที่จะได้ก็ถ้าไปเบิ่งนำกันนะนี่ไปเบิ่งลังแหลกนะทุกคน เฮาใส่ในคอนนะ ลังแหลก เรียบร้อยแล้วทุกคน อันนี้หอยทับสาบอยู่ หนูวายนะ เต็มแหลกแห่งมันนะ เป็นหนูวายนะแต่ว่าบ่ใหญ่ เป็นหนูแม่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวพยายามล้างต่อไปเลยเดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สองนะ ใส่อยู่นี่ โอ้ หลังที่สองกินมันเบิดนะแต่บ่ลั่นนะทุกคน ชอบบ่ลั่นนะ แต่มันกินเบิดเลย ใส่เลิกเกินไป เบิ่งหลังที่สามนะ ใส่อยู่ ทำตัวนี้ ฮะลั่นนะทุกคน ถือหรือบ่ โอ้หนูแดงนะ อันนี้ ถือหนูแดงนะทุกคน เอาเบิ่งหลังที่สี่เลยใส่ใกล้ๆกัน โอ้หลังนี่บ่ลั่นนะ แต่เก่าตัวนี้นี่ส่งคือนะ แต่บ่ลั่น เบิ่งมีหยังกินบ่ <coughs> โอ้มีอยู่นะทุกคน มีอยู่แต่มันบ่ลั่นนะ จะมากินเดี๋ยวใด ไปเบิ่งหลังต่อไปเลย ตัวนี้น่าจะเป็นหลังที่หานะถ้าจำบ่ผิด ถือหรือจะได้ โอ้ตัวนี้ก็บลันนะทุกคน มาแต่เก่าทำนี่นี่นะ หนูวาย มีแนวกินนะนี่ แต่บลันนะทุกคน เมื่อนะยางขึ้นผู้ เสร็จเรียบร้อยนะหลังนี้ หนูแดงนะทุกคน อืมพอแต่หนูแดง ยามหลังต่อไปแล้วนะทุกคน บ่มานไปได้นะเพราะว่าเมื่อวานเขาใส่หมวกเลย บ่ทนสิเลาะใส่นะ ได้หนูไว้ตัวเดียว เมื่อเบิ่งอยู่นี่สิถือบ่ หลังนี้ก็หนูแดงอีกนะ หนูแดงอีกนะ ใช้ใกล้ๆกันนะทุกคนเดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ หลังนี้ถือว่า หลังนี้ยังบลันนะอันนี้ ยังบลันเดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปเลย ใช่บอลเดียวเนี่ย สี่ห้าหลัง หลังต่อไปเป็นจะได้ เรียบร้อยนะหลังนี้ อันนี้หักหลากอยู่ หลังนี้เรียบร้อยนะโนวายนะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนนะ เอากี่ขานเลาะนะเอาใส่บอลเดียวเลยวันนี้ ใส่บอลนี่นะ มือนกลับ ลงบนใส่บ่ ใช่อยู่นี่นะ โอ้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เป็นหนูแดงนะ นี่ แก้วเลย โอ้ยามกลับเบิดไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งว่าได้จักตัว นี่นะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก หกแต้มนะกับสิบเอ็ดหลัง ถือว่าผ่านไปหาหลังนะ ไหนหนูวายสองตัวนะทุกคน นอกนั้นมีแต่หนูแดงนี่หนูวายสองตัว หนูแดงสี่ อืม กับเฮาสิบเอ็ดหลัง วันนี้เฮาก็สิเลาะไปบอนเฮาไปแหละ เมื่อ หาทีมงานนะ นี่นะกับเฮา บ่ได้ใส่หลายนะแบ่งกันใส่กับในพันใหญ่ ในพันใหญ่สิบลังเฮา ที่จริงเขามีสิบสามลังนะแต่ว่ามันบ่มีไรคัดมันสองอันก็เลยใส่ได้แต่สิบเอ็ดลังสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดลังนะและหกแต้มถือว่าโอเคนะทุกคน โอ้ในพานเพิ่นไปไสแหละ ไปยามมองบ่
กับปืน
โอ้
ไปหาหลัดบ่
ในพานใหญ่บ่ทันมาเนาะ
ถูกเหล็กอันนี้เรื่องทั้งด้วย ค่อนข้างสิรวยแบบง่ายๆมีถูกเหล็กอย่างเดียวเขา
เออ
โตเอา หนูไว้ ถือไว้ก็เมื่อไว้ได้ผมใส่บ่เป็น
เมนเมน
ทีมงานครูเขาซ่อนอยู่หมวดเดียวกันมันคือ มันเป็นครูสัญญาจางมันถือตื้อป้ายตื้อซองมันถือ
โอ้
ถือตอนนั้นก็ออกจากครูเลย
โย
นะบ่มันบ่ทันได้อันตัวเลขมันเป็นสัญญาจ้าง
โอ้
ทำธุรกิจซื้อลอกซื้อรถ
อืม
ซื้อรถพอร์ตซื้อ ตื้อป้ายไป
ได้ได้ ได้จักแต้ม
ได้สามแต้ม
โอ้ได้สามแต้มนะ
สามฟอง เออ บ่ถึก
ข่อยได้หกแต้ม
เดี๋ยวหกแต้มโอ้แน่นอนแน่นอน
อืม ได้หนูไว้สองแต้ม
ใครกว่ามอในใส่
อืม
เรียกว่านี่
เออยังใครก็ใส่ผู้เดียวอยู่
แม่
เอาแค่เนาะ เพื่อน เอาอยู่ดี เออเอาแต่มัดปลาไปอย่างเนาะ
เออคันตัวใดใหม่บ่ได้ย่างอยู่เลยได้ย่างอยู่พุ่น คันเฮาย่างมันแหงบ่ทันมันเละ ไอ้คันประคองไปเส้นลาย
มาดูท่านนะ นี่ผมเรียนรู้มันเห็นนั่นมันก็ โอ้ยไปไปไป
แม่น โอ้เมื่อคืนนี่ก็แม่นว่าเพิ่นลงอีกให้มันขึ้นมาหันวะ
ไปไปเรื่องไปหัวไป
นี่แหละ
มันแก้บ่ได้
แก้บ่ได้
ช่วย ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
โอ้เอามีดมาปาดออกแล้วนะ
ว่าสั่นให้บาปให้เวียนเด้อ
โอ้สิได้เห็น
จะแก้บ่ได้จะหน่อย
สิได้เห็นอันนั้น
คุย
บักเหลื่อมกันอยู่นี่แหล้วบักเหลื่อมใหญ่นี่ โอ้ยจักกิยมแต่ละมันจักสิอันนั้นได้
โอ้ย
โอ้ย
มันไปยิก ดึงอย่างสิ
นี่เอาทกดิ
หัวขารถอยู่ โอ้เนาะ
โอ้
ใส่เว้นใส่กำไปดี
เจแม่น
ขนาดเนาะเจ้าเนาะ
สำคัญกับบักไปเขาอะโหลใส่ชงใส่เสือแก่เสือแก่ชงให้แก่ให้
โอ้เฮ็ดจะได้ซะ
โอ
คนมานำกั้นฮะ
ย
thank you thank you.
เอาทุกคนมานี่ เฮาก็สิพากันไปย่ามมองนะ มองที่เอาใส่ไว้บ้านนี่พุ่นแหละ ใส่แล้วเอามา
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮาใส่ไว้แต่บ้านนี่พุ่นแหละแต่ว่าเมื่อคืนนี้เฮาก็ย่ามเอาแหละ มีแต่ตอนเช้าบ่ทันไปยาม นี่แหละกำลังสิพากันไปยามนะ หัวหน้าเพิ่นว่าไปลุ้นไปเชียร์นำกันนะว่าสิได้จักโต มองที่เอาใส่ไว้ก็ได้ถึกแต่ปลาตองนะ ปลาตองจำสิเอา เจ็ดสิบพันนี่ เห็นโลดมันทำสิปด โอ้มีแต่ปลาตอง โอ้หัวหน้าคนขามมาแตะพุ่นเลยนะ ลงแตะพุ่นเลยนะฮะ อืม เอาลงก่อนจึงอันนั้นกูเนาะ เอาทุกคนเฮาก็สิลงไปหมดยิงก่อนนะ แต่ว่าตอนลงอาจจะบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เห็นนะเพราะว่า บ่มีตากล้องนะ จะได้เรื่องจะได้ก็ไปลุ้นไปเชียร์นำกันคืออาจารย์เพิ่นว่าไปเลย หัวหน้าเพิ่นลงแต่เช้าได้มื้อนี้ เอา
โอ้
ไหนได้เว้ยโอ้ปลาสูตรใหญ่อีกแล้ว
นี่นี่ โอ้
ใจใจโพดเก่ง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 
แน่นอนแน่นอนแน่นอน สุดยอดเว้ย
ขักเนาะ
เออ
ไปไป
ดีดี
ปลาโถ
ไปโท
พ่อโคตรแม่ป้า
อืมเบิดอีพ่ออีแม่มันอยู่นี่เบิด เฮ้ยดีเลยรุดเด้เว้ย จะมาถอดเอาน่ะรุดยัง
ฮะเอากระสอบใช่
บ่รุดบ่ โอ้ ส่วนเฮาก็ได้ตัวหนึงนะ
ได้เห็นป่ะ
นี่เด้สีมือเฮา
โอ้
ได้ตัวหนึงเฮาก็ได้
โอ้ป้า
โอ
โอ้เพิ่นของใหญ่โลใดเพิ่น
้
หาหมูมันอีกยังหมูมันอีก
นี่
คัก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 
ยังเลย ปลาตะไซพี่น้อง
นี่บ่
นี่ปลาตะไซใหญ่นี่
โอ้ คัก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 
ป้านี่หัน
ตะกี้ได้อ่ะเอาไปให้มันจะเอาดูเอาดูมองเนี่ย
พวกพวกได้เป็นผู้ยมพญาติยังแต่กินนี่
เรา ไปเนี่ยดิมันปีนบอกมันเห็นอะไร
ได้บ่คลำ
ไหนได้เว้ย
ฮะ
ไหนได้ความรู้สึกได้ป้าใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวปะ
เออ
สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เออ
ใหญ่เติบเนาะ
บ่ได้ฮดแต่ว่าตอนนั้นเว้ย
เออ
เติบหนึงบ่
ถือจะว่าแหนบ
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราสิลงตอนนะทุกคนแม่นบ่
อืมปลาขาว
ไหนได้สิลงไปคือกันบ่นี่
โอ้ลงแล้วนี่เห็นหมูเห็นหมูได้
โอ้ เห็นบ่ได้แล้วหาวน้ำหมูเนาะ
ขาวน้ำหมูเลย
โอ้โหได้อีกเลยฮะ
โอ้แน่นอน
คัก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 
โอ้คัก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 
ในพันใหญ่เฮาก็สิลงนะเห็นในพันลาโมเฮ็ดเวียกเลยก็ เฮาก็ได้ผลงานสองแต้มได้
โอ้
มื้อนี้
หักเลยหักเลย
สองแต้มคือกัน
ต้องแต้มบ่
อืม มาเบิ่งผลงานตอนเช้า
โอ้โห
ใส่โอ้
ปสกุลได้ไหม โอ้
โห ดูนะ อันนี้บ่ทันยามมาเบิดแน่นอนในหมองเนาะ
อืมย่างเลยอยู่มองก็ย่าง
ยังยังยัง
หลายตัวอยู่
เบิดวางแขนหัวหน้าประเทศมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> มาแล้ว เจ็ดเจ็ดสิบพันอุยุเลยมื้อนี้
แปดสิบพันคือเก่าแล้ว
ว่า ตอนนี้เศร้าพัดบ่ขายว่าตอนนี้นี่
โอ้ โอ้สิบพันก็สิขายมื้อนี้หั่น
ไปพี่
ไปลงพุ่นวะ
ประสูตรนะกินไปหน่อย
ไปไปนำเอา
ไปไป
ไม่ได้ ไปได้แล้ว
โอ้ สั่นเลยเฮาสิพากันเมื่อกินข้าวกินน้ำจังสิย้ายไปอีก บ่อนนึงต้มสองโตนะทุกคนปลาสูตรใหญ่กับปลาขาวใหญ่ นี่ คั่วไว้ไปย่างอยู่พุ่นเนาะ
เออ มักไว้เด้
อืม โอ้ลงมาเช้านี่ก็ได้หลายเติบเนาะ
ได้เติบ
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะทุกคน เหมือนธรรมดาเลยปลา
มดพ่อแม่ปลาขาว
เบิดที่พ่อแม่ปลาขาวเลยเนาะ
อืม
โอ้ อืม สุดยอดสุดยอดขี่สิเต็มกระปุกแล้วเนาะ
อืม
วันนะ นายพรานเพิ่นอาบน้ำแต่เช้าได้มื้อนี้ ยัง
กะปีหนึ่งพยะกับพี่ปีหนึ่งแล้ว
โอ้ยข่อยยังบ่ไก่แล้วก็ปี ไปน้ำดอกคันนั้นน่ะ
อยู่นั่น ได้จังหวะโดดเลย
เอา สุกเลยได้เนี่ยบัวบัวบัวเนี่ย
เจ็บหัวไปกินเอียนเลยไปเฮ็ดประตู
สุดยอด
ยอดเลย
สุดยอดเลย
อึ๊บ เฮ้ย โอ้มันนี่เปลี่ยนรสชาติเนาะ
โอ้เถอะ
ต้มเนาะมันนี่เนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ต้มปลาสูตรใหญ่โอ้
ขากหลายขากหลาย
สุดยอดสุดยอดต้มยำแจ่ว
อืม นี่
โอ้
โอ้ เป็นประหยัดเนาะ
นี่แจ่ว
มามา
กินกินกิน
มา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 
เอาปะ
มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะ เช้าเช้า
อืม
โอ้
เนี่ย
ว่าสิสดร้อนๆเย็นก่อนพี่น้อง
นี่จะได้
อืม ว่าสิสดร้อนๆเย็นก่อน
บวงนี่ก็ไม่ต้องล้างดอกให้ปากล้างให้ก็ได้
อืมมันต้องล้างมัน
ฮุบเลยแล้วนะ
กินแล้วไป
อืมต้มต้มต้ม
อนามัยอยู่พุ่นแหละคลินิก
โอ้สุดยอด
อืม สมผักเนาะ
ต้ม
มาทานด้วย
ต้มปลาสูตร อืม
เรายันสูตรลายเติบเลยเนาะ
อืม
จึงว่า สูตรไปสูตรมาจะไปเซ็ตให้เจ้า
โอ้ ลอยผ่านนะผมคิดว่า
ปานนั้น
พี่ได้สูตรมาถือ
ว่าน ว่านนี่ลงท้องเรือยังบ่เห็นมันเนาะ
อืม
มันยืนอุ่มแล้ว
เบิ่งก่อน
ลอยผ่านนะไปคิดว่าชีวิตบอกสัตว์น้ำก้นเลย
แสดงว่ายังมียังมีอีกหมู่มัน
มีมี ตัวมันบอลพระเจ้าเห็นในลุมก็แม่นแล้ว
กินปลาหน่อยเนาะ
อืม
ส่วนลอยนะ มันแห้ง อืม โอ้ย ใส่หดเบิด กินหอนได้ไหนเสีย
อืม
ขันเย็นน้อย บ่ได้แซ่บจักนิข่อย
นี่ไงมั้ง
เอ็นเขามามีเสียงไปบง
ไปจะกินงูเป็นเสาเลยจ้ะ
เย็นรถ เฮ้ย
บอก
เจ็บหัวเลยมัดเลยบ่
แล้วบางงูเป็นเสาเลยจะ ปนางทำสวยมั้ง ปัดเดิน
อืม
นางกินบักกะดน
บอกทีเดียว
อืม
เช้าได้สั่ง มันจะเสามาฝ่ามัน
เด็กประเทศข้างทีม
อืม
บ่ไหว <coughs> อืมมามาพี่น้องจำเจียว จะเอาจั่วท่านปะก็เป็นยังไงวะ
เป็นยังไง
โอ้พี่ใหญ่พันบ่มาคืน
อืม
ผ่านไปจังได๋
มันสูงเขามันบ่เพ่งบ่
อืมก็จะ
โอ้ เซ็ตไปจัก คอยแล้วจะได้ขึ้นไปลัดหน่อย
มันคอยบุญส่งและปืนจะคืออีสัง
บ่ส่งบ่ ปืนข่อยคักอยู่
พอผู้ชายไปเฮ็ดเอาเข้าห้องน้ำโอ้
อืม
โอ้ แน่นอนบ่
เข้าห้องน้ำมาได้
อืม
ของถามว่าบ่ถามมาบุญแหละ ไผน่ะ โอ้ผู้บ่าวคนเฮ็ดไม้
อืม
เฮ็ดทาน
ได้ยินมาคนเอิ่นกันมาเท่า
อืม
ลุง
โอ้ยโอ้ย มันเสียไม่เถิงเหรอ
เห็นบ่
มึงใช้มึงได้
รุ่ม อยู่บ้างนะ มากูแซง
เมื่อคืนนี้ เป็นบะน้ำป่าเด้อ
ทานบ่
บ่ตั้งว่ามื้อตาลบ่ได้รับมันแต่ว่า
ผิด
ปรากฏว่าปานเจียนจุเจียนเซตก็บัดนี้เป็นบะเลยได้นี่ ปลามันเป็นบะติดตาเลยเขามันหลาย
อืม
ประจักปลาหน่อยประจักปลาใหญ่โอ้เต็ง
อืม
อันนึกปลาเป็นตะปลาแล้วนึกปลาเป็นแพนี่โหบ่ล่ะ <laughs> ปลาลายเลยจ้ะ โอ้เต็งว่า
หน้าตาบ่
เออ ปลาติดตาเลยเดียวนี่ฮะเขามันมันบังแต่มันอันนั้นเนี่ย
เจ้าคอยมันบินตะขับไปดู
โด
ยังติดใจเลย
มาเออ
อืม
เอามือชิ้นเนื้อ เขาจะว่างเลยเด็ด
เวียดอยู่แล้ว
พยายามเด็ดเด็ดขาอะไรเนาะเย็นห้าเลาะเก็บเด็ด
<laughs> นี่ผักน้ำ
เด็ดผักน้ำ
ไปจะได้
ฮะ
ไปจะได้
เป็นจะได้
ก็มาเปิดกล้องแล้วก็แนมเลย
<laughs>
เบาตี ทักทายสบายดีพี่น้องนี่ก็หัวหน้าเพิ่นกินกาแฟ เห็นบ่ <coughs> เมื่อคืนนี้ปู้ เฮ็ดขนาดเมื่อคืนนี่
ยังอยู่เลย
ตดอยู่เต้น
<laughs>
คิ้วทีเฮ้ย
ไฟไฟตด
เต็งว่ะ แล้วหัวหน้าเพิ่นนี่แหละ
เออเน็ตประจานกันคักขนาดเนาะ
บ่
<laughs>
แม่นบ่ตดแล้ว
อืม
ว่าหมู่ตดบ่จักของหมู่ของหมู่บ่ฮู้เมื่อหมู่นอน
จาก อืม
อืม ตด
อาจารย์มาแต่สารวันมาดมต้นโดยเฉพาะแล้วนะ
เฮ็ดก็ได้กันนะ
แต่มันคัก
หัวหน้าเพิ่น อ่ะเก็บเครื่องเก็บของมาดิ
เก็บแล้วบ่เว้ย
เก็บไปเนาะ
เก็บ เก็บน้ำ
อืม
ไปแล้วก็ เรื่องกลางกลางมองลงต่อยได้
ลงเลยเนาะ
ไม่ได้เป็นกันยังเลย
ยังบ่
ปลาว่างตอนนั้นมีแต่ระดับสัมภาเฮือน
โอ้
เละ
ได้ครับ
ป้าเซ่หัน
ปลาคอมีแต่ระดับซ้ำเสา
หมอผู้ขั้ว
อืม
ว่างตอนนั้น
นี่ โอ้ย
ให้มันได้กันแล้ว
คือป้าเน่าเก็บบ่ทัน
เอาทุกคนมานี่ หลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็เก็บเครื่องเก็บของย้ายที่พักนะ จะไปอยู่แถวกลมพะลุยหรือว่าวังหูแพ้วนะ บ่อนคักๆจะไปลงนะฮันอีก เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้นะ มีแต่ข้อมูลขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมโอเคถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะทุกคนว่าเฮาสิมาในหยัง เอา